สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ พอวันหยุดเนี่ยเราก็จะต้องจัดการเกี่ยวกับของที่บ้าน วันนี้แดดดีด้วยแหละ กุ้งก็เลย จะ ซักนะคะ สิ่งเหล่านี้ <laughs> นี่กระเป๋าแมดดี้นะคะ กระเป๋าแล้วก็ lunch box นะคะ ที่ใส่มื้อกลางวันเขาเนาะ พอดีเป็นเดือนแล้วอะค่ะ เพราะเราจะสับกันประมาณอย่างกระเป๋าเป้เนี่ย backpack เนี่ยจะประมาณห้าใบนะคะ กุ้งก็จะสับในแต่ละวันใช้ครบหนึ่งเดือนนะคะ แล้วกุ้งก็แบบมามาล้างมาซักทีเดียว แล้วก็อ่า lunch box นี่ก็มีสิบ สิบกว่าอันนะคะ เพราะว่ามันเขาจะซักไม่ทันไง เราก็ต้องใช้เสาร์อาทิตย์เนาะ วันนี้ก็เลยจะเป็นวันที่เก็บกวาดนะคะ ล้างซักล้าง อ้าว เดี๋ยวหาก่อน เสื่อ ซักตุ๊กตาด้วย นี่บ้านของเล่นคุณแมทเขานะ ยังไม่ได้มาเก็บบ้านหลังนี้เลย วันนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ นี่ แดดดีก็จะร้อนหน่อยนะคะ แต่ก็ดีสำหรับเวลาเราทำความสะอาดบ้านนะคะ ผักก็รกรก <laughs> คือบางทีน้ำดีแดดดีนะคะ ผักก็จะโตเร็วเนาะ เดี๋ยวปาเอาตุ๊กตามาตากก่อน เพราะว่าส่วนหนึ่งตุ๊กตากุ้งก็จะเอาไปบริจาคนะคะ
Yeah, do you have any sunscreen?
อะไรนะคะ
Do you have any um hand sanitizer?
No ไม่มี ไม่มีค่ะลูก
I need hand sanitizer.
Uh, not that one though. You have in small one. You have here, honey. บ้านวันนี้ก็เต็มไปด้วยของเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบต้องดึงออกมาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แมดดี้คะ นี่ไงอะ วันนี้คุณแมทนะคะ แมดดี้เป็น fairy fairy right
I'm a fairy.
อยู่บ้านกันสองคนคุณพ่อออกไปข้างนอกนะคะ ไปหาเพื่อน คุณพ่อไปทานไปดื่มกาแฟกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งก็จะ เตรียมซักกระเป๋าแล้วนะคะ จ๋า
When can we go to Outlet?
Outlet not today though honey. Mommy so busy. Can you help mommy to clean your stuff outside?
What? No.
Why?
You open this.
นี่ไงมันเปิด อย่างนี้ไงคะนี่
I'll give you twenty bucks.
นี่ไง ไม่ต้องจ้างแม่หรอกจ้ะ
Ew.
ตอนนี้นะคะ หน้าร้อนก็ กุ้งคิดว่าจะหมดแล้วนะ พอเริ่มกันยายนเนี่ย อากาศก็จะเริ่มเย็นลงนะคะ อย่างตอนเนี้ย ตอนปกติเนี่ย ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ พระอาทิตย์ก็จะ จะมืดเนี่ย ประมาณเขาเรียกเลยนะ พระอาทิตย์จะไปเนี่ยประมาณสัก สามทุ่ม สามทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้สัก ทุ่มกว่าๆก็เริ่มมืดลงแล้วนะคะ ก็คือเริ่มเป็นปกติละ ช่วงนี้ก็อากาศกุ้งว่าอากาศสบายนะ คือร้อนแบบ ไม่ร้อนแบบว่าเหมือนช่วงสิงหาที่ผ่านมาที่เอ่อก่อนสิงหาค่ะเดือนอะไร ไม่ร้อนเหมือนช่วงกรกฎาเนาะสิงหาเนี่ยไปปลายสิงหาเริ่มกันยาเนี่ยค่ะ อากาศก็จะเริ่ม อ่าแบบร้อนแบบพอดีพอดีนะคะ พอกันยาก็จะเริ่มเย็นนิดๆนะคะ ก็คือไม่ร้อนมาก วันนี้ก็เลยจะมาจัดการเกี่ยวกับงานบ้านนะคะ ซึ่งเราก็แบบตั้งแต่เราไปเที่ยวมา ก็จะมีอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้ทำอะค่ะช่วงปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราก็จะหยุดทำครั้งหนึ่งใช่ไหมตอนนี้พอเราไปเที่ยวยาวๆเนี่ย ก็จะเหมือนเลยตามเลยนะคะ กว่าจะกลับมาเก็บบ้านก็ก็เหมือนแบบหนักเข้าไปเดิมกว่าเดิมเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้กุ้งก็เลยจะขอทำงานบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ซักกระเป๋าซักรองเท้าให้แมดดี้นะคะ เพื่อจะเตรียมตัวสำหรับอาทิตย์ต่อไปค่ะ
Give away toys.
Hey, get new toys though.
Well, then you have to give away your favorite toys from last time. Thanks, except for my body. Your body? So why don't we take your money? Oh, what does that say?
Factory.
Daddy?
Sorry? Yes, it is, yeah. The other one was fine. Wonderful.
Yay!
Here, Mom. You want me to help you? Good hit. Good hit. Okay, Mom. Nope, let's try again, okay?
How many?
I got two. My mom got this two.
Well done, Maddie.
Okay, Maddie.
Okay, Maddie. Have a good hit, okay?
The last hole, honey.
และแล้วนะคะ วันหยุดก็หมดไปอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์หน้าแมดดี้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมในวันหยุดของครอบครัวเรานะคะ ก็คือกุ้งได้ทำงานบ้านนะคะ จากที่ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วก็พาลูกไปทำกิจกรรมนอกบ้านเวลามีเวลานะคะ ซึ่งแมดดี้ชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กันมาตลอดเลยเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ